สวัสดีค่ะกอยจากร้านข้าวซอยยายแอลนะคะ วันนี้จะมาพูดสรุปคร่าวๆในแอป Delivery ทั้งหมดนะคะ หลังจากที่กอยทำมาทั้ง สี่ แอปนะคะว่ามีความแตกต่างกันยังไงคร่าวๆนะ และเดี๋ยวส่วนที่จะเจาะลึกเนี่ยจะทำคลิปต่อๆไปให้นะคะสำหรับแอปที่กอยใช้อยู่แอป Delivery ที่ใช้อยู่ตอนนี้นะคะก็จะมี Shopee นะคะ Line Man Robinhood แล้วก็ Grab นะคะ ซึ่งความแตกต่างของแต่ละแอปเนี่ยมันก็ต่างกันไปนะคะอ่ะอันแรกเลยก็คือ Line นะคะในบรรดาสี่อันเนี้ยที่กอยขายดีที่สุดนะตอนนี้ก็คือ Line Man นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับช่วงที่แต่ละแอปเขาจัดโปรโมชั่นด้วย บางช่วงเนี่ย Line Man ก็ยอดเยอะเลย บางช่วงก็ Robinhood บางช่วงก็ Grab นะคะ แต่ว่า Shopee เนี่ยกอยเพิ่งสมัครได้ไม่นานนะคะ ก็เลยยังไม่รู้นะ แต่แต่แต่ว่าตอนเนี้ยกอยกำลังฝึกทดลองที่จะยิงโฆษณาในแอปต่างๆด้วยนะคะ ซึ่งอันเนี้ย detail เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังทีหลังว่ายิงไปแล้วเป็นยังไงบ้างอะไรยังไง อยู่ในช่วงขั้นศึกษานะคะ ดังนั้นเอ่ออันเนี้ยไว้ไว้ไว้คลิปต่อๆไปจะมาทำให้เรื่อยๆนะคะ ทีนี้ความแตกต่างของ สี่ แอปนี้นะคะ ก็คือค่า จี พี ของแต่ละอันไม่เหมือนกัน การโอนเงินเข้าในแต่ละในแต่ละครั้งก็ไม่เหมือนกันนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะมาสรุปให้นะเรื่องของการสมัครก่อนนะคะสำหรับเรื่องการสมัครก่อนก็คือถ้าเป็น Grab อันเดียวที่แตกต่างจากชาวบ้านคือต้องสมัครผ่านในไลน์นะคะผ่าน staff เจ้าหน้าที่นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้ว่ามันมันเปลี่ยนไปหรือยังเพราะการสมัครไปได้ประมาณเกือบสองปีแล้วนะคะ ก็คือต้องสมัครผ่านแอดมินของ Grab นะคะ แล้วเขาก็จะส่งรหัสบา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 แล้วก็จัดการให้แล้วเราก็ไปโหลดแอปนะคะ แต่นอกนั้นก็คือ Shopee Line Man Robinhood อันนี้เราสามารถโหลดแอปที่เป็นแอปสำหรับผู้ขายอะค่ะ เข้ามาสมัครทำการกรอกใดๆได้เลยนะคะ แล้วก็ลงเมนูได้เลยนะคะ หลังจากที่มีการอนุมัติแล้วนะคะ ส่วนเรื่องของการทำเมนูนะคะ ไม่ค่อยได้แตกต่าง เราสามารถใช้รูปเดิมๆที่เหมือนเหมือนกันทั้ง สี่ แอปได้เลยนะคะ การใส่ข้อความใดๆเนี่ยไม่ได้ต่างกันมากนะคะ ค่อนข้างจะไปทางที่คล้ายกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงคลิปหน้านะคะ จะมาบอกว่าการโอนเงิน การหักค่า จี พี เอ่อใดๆนะคะ โปรโมชั่นใดๆอะไรอย่างเงี้ยของแต่ละแอปนี่มันต่างกันยังไงนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำให้นะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย